ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นายสงกรานต์ พลพุทธา เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ภูมิลำเนา เป็นคนตำบลหนองบัว อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ รับราชการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์ เขตหนึ่ง ประวัติการศึกษา จบการศึกษาในระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนยิ่งสรรวิทยา ตำบลหนองบัว อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนนามนพิทยาคม ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ จบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนนามนพิทยาคม ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ จบการศึกษาในระดับอุดมศึกษา สาขาพละศึกษาและวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะครุศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ภาระหน้าที่ด้านการสอน สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สอนวิชาศิลปะดนตรี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง สอนจิตรกรรมลูกเสือเนตรนารี ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และจิตรกรรมชุมนุม หน้าที่ที่รับมอบหมาย หนึ่ง ครูเวรประจำวันจันทร์ สอง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สาม ดูแลอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม สี่ ครูเวรกลางคืน ห้า ด้านกีฬาและนันทนาการ และ หก ครูประจำกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา งานด้านการปฏิบัติการสอน หนึ่ง ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาที่รับมอบหมาย พร้อมบันทึกหลังการสอนอย่างเป็นระบบ สอง ข้าพเจ้ามีการเตรียมการสอน มีการศึกษาเนื้อหาล่วงหน้า เตรียมสื่อการเรียนการสอน เพื่อให้สอดคล้องและเหมาะสมกับผู้เรียนในแต่ละชั้น สาม ข้าพเจ้าดำเนินการสอนหรือใช้วิธีการสอนในแบบต่างๆ ให้เหมาะสมกับเนื้อหาและผู้เรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สี่ ข้าพเจ้าผลิตสื่อในรูปแบบที่หลากหลายและปรับปรุงอยู่เสมอ เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เข้ากับยุคสมัยศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด Active Learning รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัยสำหรับข้าราชการ ข้าพเจ้าแต่งกายเรียบร้อยถูกระเบียบตามวันที่โรงเรียนกำหนด ข้าพเจ้าไม่เคยขาดราชการและมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาที่ราชการกำหนดอย่างเข้มแข็ง สอง คุณธรรมจริยธรรมสำหรับข้าราชการ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมและมีจิตสาธารณะช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ต่างๆตามคำสั่งที่รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ ข้าพเจ้าหาโอกาสและสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตามค่านิยมของสังคมและอยู่อย่างพอเพียง ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรมให้แก่ศิษย์อย่างเต็มความสามารถ มีความสุขในการจัดการเรียนการสอน รักและศรัทธาในวิชาชีพครู หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรับผิดชอบในงานด้านต่างๆ เช่น งานชั้นเรียน งานบริการต่างๆ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและสมาชิกในชุมชน รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการศึกษาสาระมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด แล้วนำมาวางแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อจะได้สอดคล้องและเหมาะสมกับผู้เรียน ข้าพเจ้าออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและผู้เรียน ข้าพเจ้าสร้างสื่อการสอนทำให้นักเรียนเกิดความสนใจและสนุกกับการเรียน ทำให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นนาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกายไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นนาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกายไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย
เมืองไทย ชู ชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ถ้าคมเหงไทยคงจะได้เห็นดี รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เรารักเพื่ อนบ้านเราไม่รานรุกใคร เรารักเพื่อนบ้านเราไม่รางรุกใคร แต่รักษาสิทธิอิสระของไทย ใครทำช้ำใจไทยจะไม่ถอยเลย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ถ้าถูกข่มเหงแล้วไม่เกรงผู้ใด ถ้าถูกข่มเหงแล้วไม่เกรงผู้ใด ดังงูตัวนิดมีพิษเหลือใจ เรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราเอ่ย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ข้าพเจ้าปลูกฝังให้ผู้เรียนรู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองและพื้นที่สาธารณะที่ใช้ร่วมกัน ข้าพเจ้ามีการปรับปรุงสื่อการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนอยู่เสมอ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญได้ปฏิบัติจริง สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการเข้าอบรมและศึกษาดูงานทั้งด้านการสอนและงานต่างๆที่รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับโอกาสเป็นวิทยากรพิเศษโครงการอบรมลูกเสือต้านยาเสพติดในสถานศึกษา ณ โรงเรียนชุมชนน้ำเกลี้ยงกล่อมวิทยา สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าเล็งเห็นความสำคัญและเต็มใจให้ความร่วมมือกับคณะครูและชุมชนในทุกๆกิจกรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่รับมอบหมายในกิจกรรมของสถานศึกษาร่วมกับคณะครูอย่างเต็มความสามารถ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่รับมอบหมาย ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติงานสนับสนุนฝ่ายบริหารงานของสถานศึกษา หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาที่รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้าใช้โซเชียลมีเดียในการสื่อสาร รับส่งงาน และผลิตสื่อการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าเข้าร่วมการอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยระบบออนไลน์